สวัสดีไทยฟุตบอลนิวส์ครับ ไปกันที่สกู๊ปข่าว แข้งท็อปทีมชาติไทยจารึกประวัติศาสตร์ใหม่บนเวทีเอเชีย คู่แข่งไทยประกาศอุ่นเครื่อง สอง แมตช์ก่อนดวลทีมชาติไทยซีเกม ไปกันที่แข้งท็อปทีมชาติไทยจารึกประวัติศาสตร์ใหม่บนเวทีเอเชีย ควันหลงหลังศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดแรก ธีรศิลป์แดงดานะครับกองหน้าทีมชาติไทยจารึก ชื่อกลายเป็นนักเตะไทยที่ทำประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรายการถ้วยใหญ่ของเอเชีย ประตูดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในเกมที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดพบกับเมลเบิร์นซิตี้ทีมแกร่งจากลีกออสเตรเลีย ซึ่งนั่นส่งให้ธีรศิลป์แดงดากองหน้าตัวท็อปทีมชาติไทยซัดไปแล้ว สิบ ประตูบนเวที ACL จารึกชื่อเป็นนักเตะไทยที่ทำประตูได้มากที่สุดตลอดกาลแซงหน้าสถิติเดิม นันทวัฒน์แทนโสภา อดีตกองหน้าธนาคารกรุงไทยที่เคยทำได้ เก้า ประตูเมื่อปี สองพันแปด สำหรับโปรแกรมต่อไปธีรศิลป์แดงดานะครับลุ้นทำประตูเพิ่มในเกมที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะพบกับชุนนัมดากอนดีกรีแชมป์บอลถ้วยเกาหลีใต้วันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ ต่อมานะครับคู่แข่งไทยประกาศอุ่นเครื่อง สอง แมตช์ก่อนดวลทีมชาติไทย สี่ เกม อาเซียนฟุตบอลรายงานทีมชาติมาเลเซีย ประกาศกำหนดการเกมอุ่นเครื่อง ก่อนดวลทีมชาติไทยที่นำโดยมาโน่ โพกิ้งในกลุ่ม บี ศึกฟุตบอลชาย สี่ เกม โดยทีมชาติมาเลเซีย ยู ยี่สิบสาม จะอุ่นเครื่องพบกับติมอร์เลสเต ยู ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน และพบกับฟิลิปปินส์ ยู ยี่สิบสาม ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม จากนั้นพวกเขาจะประเดิมเกมแรก ฟุตบอลชาย สี่ เกมพบกับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ส่วนสกู๊ปข่าวต่อมานะครับ เปิดสาเหตุชนาธิปไร้ชื่อนัดแรกบนเวที ACL โค้ชซิโก้เปิดใจหมดเปลือกหลังเกมดวลมารินอส ไปกันที่เปิดสาเหตุชนาธิปนะครับไร้ชื่อนัดแรกบนเวที ACL ทำเอาแฟนบอลไทยนะครับ รวมถึงแฟนบอลญี่ปุ่นต้องแปลกใจไม่น้อย เมื่อเกมแรกของคาวาซากิฟรอนตาเล่บนเวที เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่เกือบจะแพ้ให้กับอุนซานฮุนไดทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ ก่อนที่จะมาได้ประตูตีเสมอสำเร็จในนาที เก้าสิบ บวกสี่ เกมดังกล่าวนะครับ โทรุโอนิกิเลือกที่จะไม่ใส่ชื่อชนาธิปสงกระสินแนวรุกกัปตันทีมชาติไทย ซึ่งสาเหตุที่โทรุโอนิกินะครับไม่ได้ใส่ชื่อของชนาธิปนั้น ไม่ใช่ว่าได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ แต่เนื่องด้วยโควต้า สามบวกหนึ่ง รวมถึงเทคนิคที่ต้องใช้เจอกับบุนซานฮุนได โทรุโอนิกิจึงเลือกจุงซุงระยองนะครับมือกาวทีมชาติเกาหลีใต้ เป็นโควต้าเอเชียแทนชนาธิปพร้อมกับ สาม โควต้าต่างชาติบราซิลอย่างเลอันโด ดามิเยา มาซินโย และเจ้าชมิด จากรายชื่อ สี่ คนนะครับ โทรุโอนิกิส่งลงสนามเป็นตัวจริงทั้ง สี่ คน แต่ในแมตช์ต่อไปนะครับที่จะพบกับกวางโจว เอฟ ซี ทางโทรุโอนิกิจะต้องมีการปรับทัพครั้งใหญ่แน่นอน เราอาจจะได้เห็นชนาธิปลงสนามประเดิมเกมแรกให้กับฟรอนตาเล่บนเวที ACL ส่วนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับเปิดใจหมดเปลือกหลังเกมดวลมารินอสควันหลงหลังเกมนะครับ โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยนำทัพฮองอัญญาลายนะครับลงสนามบนเวทีเอเชียครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี เปิดใจหลังประเดิมเกมแรกพ่ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมแกร่งจากเจลีกของญี่ปุ่นนะครับ ยกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นทีมที่แข็งแกร่งของจริงทั้งเกมรุกและเกมรับลั่นพร้อมสู้ต่อไปเป็นแมตช์ที่เรารอคอยมานานทั้งสองทีมเล่นแบบเปิดหน้าแรกฮองอัญญาลายขาดโชคเล็กน้อยที่จะได้ประตูในเกมเห็นได้ว่าเหรียญคองเฟืองและเพื่อนร่วมทีมของเขาไม่ยอมแพ้จนถึงนาทีสุดท้ายที่พวกเขาเล่นตามแผนที่วางไว้ เกมนี้ฮองอัญญาลายเสียประตูจากลูกตั้งเตะแต่ที่เหลือทำให้เรามีความสุขโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีสไตล์การเล่นที่หลากหลายหลังจากนี้เราต้องนำข้อบกพร่องจากเกมนี้ไปแก้ไขต่อไป ส่วนข่าวต่อมานะครับไม่ใจอ่อนบอสบอลนะครับยันไม่ปล่อยนักเตะไปซีเกมแน่นอนผจก.ทีมฉลามชลนะครับยืนยันไม่มีทางใจอ่อนแม้มีกระแสแฟนบอลบางส่วนโจมตีถึงการปล่อยตัวนักเตะไปร่วมศึกซีเกมชี้จะยอมปล่อยให้มีใครมาทำตามใจโดยไม่รักษากฎเกณฑ์ของลีกแบบนี้ไม่ได้และขอปฏิบัติตามจุดยืนไว้ให้เป็นบรรทัดฐานต่อไป ความคืบหน้าหลังจากที่มีการแถลงข่าวเลื่อนโปรแกรมฟุตบอลลีโวไทยลีกจากเดิมจบฤดูกาลวันที่ เจ็ด พฤษภาคมมาเป็นวันที่ สี่ พฤษภาคมและศึกลีโวลีกครับรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศจากเดิม สิบเอ็ด และ สิบห้า พฤษภาคมมาเป็น ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเพื่อขอนักเตะที่ติดภารกิจไปลุยศึกฟุตบอลซีเกมที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ซึ่งทางศักดิ์สิทธิ์สิงห์โตทรครับผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี ได้ออกมายืนยันไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะไม่ปล่อยนักเตะที่มีชื่ออยู่ หก รายในการลงทะเบียน ห้าสิบ คนไปร่วมเตะซีเกมอย่างแน่นอนเนื่องจากไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกในการเลื่อนโปรแกรมให้ยืดยาวออกไปเพราะมีผลกระทบตามมามากมายต่อทั้งสโมสรตัวนักเตะสปอนเซอร์และแฟนบอล ล่าสุดทีมข่าวบอลไทย ดอท คอม นะครับมีโอกาสได้ซักถามบอสบอลนะครับอีกครั้งว่ามีโอกาสเปลี่ยนใจหรือไม่หากทางทีมชาติติดต่อขอตัวนักเตะเข้ามาอีกซึ่งผจก.ทีมฉลามชลยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนใจแน่นอนเพราะมีจุดยืนชัดเจนแต่แรกแล้ว ว่าหากยึดตามโปรแกรมเดิมทางทีมยินดีปล่อยนักเตะที่จะเป็นตัวหลักของทีมชาติให้สามคนแต่กลับเลื่อนโปรแกรมให้จบช้ากว่าเดิมซึ่งผลกระทบมันยิ่งเพิ่มมากขึ้น และไม่ได้เกิดผลดีต่อฝ่ายใดเลยซึ่งทางตนมองว่าวิธีการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรกันตามใจชอบโดยไม่คำนึกถึงกฎเกณฑ์และความเสียหายที่ตามมาของสโมสรนั้นตนไม่เห็นด้วยและจะไม่ยอมสนับสนุนแบบใจอ่อนตามน้ำกันไปเพราะหากปล่อยนักเตะไปแล้วสโมสรมีภารกิจต้องลงแข่งในลีกคัพอีกและทุกคนก็เป็นตัวหลักในทีมทั้งสิ้นไม่ใช่ว่าชลบุรีเสียสละไม่ได้เพราะที่ผ่านมาสโมสรให้การสนับสนุนนักเตะไปเล่นทีมชาติมาตลอดแต่ในเคสนี้ชลบุรีจะกลายเป็นทีมเดียวที่จะต้องสละสิทธิ์นักเตะตัวหลักให้ โดยที่ไม่ได้เกิดจากความถูกต้องตามหลักเกณฑ์แต่แรกดังนั้นจึงยืนยันว่าจะไม่ปล่อยนักเตะทั้งหมดให้อย่างแน่นอน แล้วเจอกันใหม่นะครับกับไทยฟุตบอลนิวส์ครับโดยแอดมินจูเนียร์นะครับก็ไปสามารถรับชมคลิปต่อไปของ Big Admin นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับลาก่อนเจอกันพรุ่งนี้นะครับตอนเช้า